ยะโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสาเจนะโสทิเตโหตุโสติคาภาสยโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสาเจนะโสทิเตโหตุโสติคาภาสยโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสาเจนะโสทิเตโหตุโสติคาภาสโพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปเรสมาทุเปกขโพชังคาสเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทัคคาตาภาวิตาพหุริกตาสังวาตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจกัสสปังคิราเนทุกิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจตังอภินันทิตวาโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครันเยนาภิปิริโตจุนทัตเทเรนตันเยวพนาเปตวานาสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานโสเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา ยะโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสาเจนะโสทิเตโหตุโสติคาภาสยโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสาเจนะโสทิเตโหตุโสติคาภาสยโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสาเจนะโสทิเตโหตุโสติคาภาสโพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปเรสมาทุเปกขโพชังคาสเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทัคคาตาภาวิตาพหุริกตาสังวาตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจกัสสปังคิราเนทุกิเตทิสวาโพชังเค สัตตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครันเยนาภิปีริโตจุนทัตเทเรนตันเยวพนาเปตวานาสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานโสเอเตนะสัจวันเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา ยะโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสาเจนะโสทิเตโหตุโสติคาภาสยโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสาเจนะโสทิเตโหตุโสติคาภาสยโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสาเจนะโสทิเตโหตุโสติคาภาสโพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสติโพชังคาจตถาปเรสมาทุเปขโพชังคาสเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทคาตาภาวิตาพหุริกตาสังวาตันติอภิญญายนิพานายจะโพธิยาเอเตนะสาจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจกัสสปังคิราเนทุกิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสาจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครันเยนาภิปีริโตจุนทัตเทเรนตันเยวพนาเปตวานาสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานโสเอเตนะสาจวันเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา